คะ เพราะว่ากลัวว่าจะใช้เวลานาน
อ่า บอกแนะนำตัวแค่ว่าเป็นใครแนะผู้แนะนำเป็นใครแค่นั้นพอค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชนะคะ ครูพี่แนนพานิพรชัยยงนะคะ จาก on air จากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวเนาะชื่อพานิพรชัยยงค่ะ ผู้แนะนำและเปิดโอกาสคือเอมรอนสุมาลีแซ่หมู หรือครูมิ้น ติ๊กต็อกทีวีนะคะ ภายใต้สายงานกุนซือแห่งความสำเร็จเอมรอนชินพันธ์รุ่งทวีนันทพงศ์ Black Diamond คนแรกของโลก ท่านสิพัชชาพุนหิรันธนคุณค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ก็เริ่มเลยนะนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่เราจำเป็นและขาดไม่ได้คือ โทรศัพท์มือถือค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้มือถือรุ่นไหน ใช้มากี่เครื่องแล้วนะคะ สิ่งสำคัญและจำเป็นที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะสามค่ายนี้นะคะ ค่ายตัว A ตัว T ตัว D นะคะ ค่ายสีแดง สีเขียวและสีฟ้านะคะ ตอนนี้ก็ยุบเหลือแค่สองสีแล้วนะคะ คนไทยเรานะคะมี หกสิบ ล้านคนค่ะ แต่ใช้บริการมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเบอร์นะคะ นั่นหมายความว่าหนึ่งคนใช้มากกว่าหนึ่งเบอร์จริงไหมคะ บางคนจ่ายค่าเน็ตค่าโทรนะคะ เดือนละสามร้อย สี่ร้อย บางคนก็จ่ายเป็นพันกว่า สองพันกว่านะคะ นั่นคือค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่าย เลิกใช้ก็ไม่ได้จริงไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ เม็ดเงินที่เกิดขึ้นมหาศาลขนาดนี้ในแต่ละเดือนแต่ละปี ไหลเข้าโครงข่ายเหล่านี้ค่ะ ค่ายสีเขียวและสีแดงนะคะ เห็นรายได้ของเขาแต่ละปีไหมคะ เป็นแสนเป็นล้านจากที่เราทุกคนนะคะ จ่ายค่าโทรศัพท์ค่ะ รายได้ตรงนี้นะคะ เป็นหมื่นล้านแสนล้าน มันเคยไหลเข้ามาหาเราสักบาทไหมคะ แล้วรายได้ตรงนี้นะคะ ไหลไปหาใครคะ ไปหาเจ้าของค่ะ เจ้าของรวยค่ะ นี่คือรายได้ของเจ้าของระบบ เจ้าของเทคโนโลยีนะคะ แล้วเราเติมเงินมือถือ เติมอินเทอร์เน็ต เพื่อที่มาเล่นสิ่งเหล่านี้ค่ะ แอปพลิเคชันต่างๆ โซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok และอีกหลายๆ แอปพลิเคชันบนหน้าจอมือถือของเรา และแอปเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่ใช้นะคะ แต่คนทั่วโลกค่ะที่ใช้นะคะ ในขณะที่มีผู้ใช้เท่าไหร่คะ สี่พัน ล้านคนนะคะ ใช้บริการแล้วก็ทำให้เจ้าของรวยอีกนะคะ มาดูกัน มาดูกันนะคะ แล้วก็มาดูว่าแต่ละปีแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ที่เราใช้กันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สอง แอปพลิเคชันใหญ่ๆนี้นะคะ Facebook กับ TikTok นะคะ Facebook เป็นของอเมริกาค่ะ เจ้าของคือ Mark Zuckerberg นะคะ จากวันแรกที่ไม่มีใครใช้ Facebook นะคะ แต่ผ่านมา ยี่สิบ ปีนะคะ มีคนที่ใช้ Facebook สามพัน ล้านคนนะคะ ทำให้เจ้าของ Facebook นะคะ มีรายได้ สี่จุดสอง ล้านล้านบาทเลย แล้วก็มาดูของ TikTok นะคะ TikTok ก็เป็นของคนจีนนะคะ เจ้าของคือจางอี้หมิงนะคะ TikTok มี มีผู้ใช้ TikTok เจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านคนทั่วโลก ทำให้เจ้าของ TikTok มีรายได้ สองจุดแปด ล้านล้านบาท รายได้ตรงนี้เคยมาหาเราสักบาทไหมคะ รายได้เป็นล้าน เป็นล้านล้านแบบนี้วิ่งไปหาใครคะ ไปหาเจ้าของค่ะ เจ้าของรวยอีกแล้วค่ะ ส่วนเราก็เป็นแค่ผู้ใช้นะคะ เราเป็นแค่ผู้ใช้ทำให้เจ้าของเครือข่ายรวย ทำให้เจ้าของแอปพลิเคชันรวย เห็นไหมคะ ใครเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันคนนั้นรวยค่ะ แล้วเราเคยสงสัยไหมคะว่า เจ้าของรวยได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อเราไปใช้แอปของเขาฟรีอ่ะ ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดฟรีอ่ะ แล้วเจ้าของรวยได้ยังไงคะ เรามาดูกันนะคะ ตอนที่เราสมัครใช้งานนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ TikTok หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราไปสมัครใช้งานนะคะ ก่อนที่เราจะได้ใช้เขาจะให้เรากรอกข้อมูลค่ะ กรอกทั้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร อีเมล หรือบัตรประชาชนเนาะ สำคัญเลยนะคะ สแกนใบหน้าด้วย นั่นแหละค่ะ เขาเอาข้อมูลของเรานะคะ ไปบันทึกในฐานข้อมูลของเขาค่ะ ไปเป็น Big Data ของเขา จากนั้นเขาก็เอาข้อมูลของเรานะคะ ไปขายให้กับบริษัทโฆษณาค่ะ สังเกตไหมคะ เวลาเราไปใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Facebook นะคะ เราไปดู Facebook ไปดู YouTube ไปดู ไลน์ เล่น TikTok นะคะ จะมีโฆษณาแทรกขึ้นมาตลอดเลย เราไปใช้แอปของเขาก็ต้องยอมดูโฆษณาที่เขาส่งเข้ามาให้เราดูเนาะ บางทีก็อยากจะกดข้ามนะคะ แต่ก็ไม่สามารถข้ามได้นะคะ ก็ต้องยอมดูจนจบ บางคนดูไปดูมาก็ ซี เอฟ สินค้าของเขาเฉยนะคะ เห็นไหมคะ เขาเอาข้อมูลของเรานะคะ ไปขายให้กับบริษัทโฆษณาค่ะ แล้วบริษัทโฆษณานะคะ ก็ไปจ่ายค่าโฆษณาให้กับเจ้าของแอปพลิเคชัน รวมถึงเจ้าของเครือข่ายอีกด้วยนะคะ เราถูกขายข้อมูลให้กับเขา เราเป็นได้แค่ลูกค้า เป็นได้แค่สินค้า เป็นได้แค่ผู้ใช้นะคะ แล้วเราก็เป็นลูกโซ่ทั้งชีวิตค่ะ โอกาสนี้นะคะ เราทุกท่านนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่ผู้ใช้นะคะ แต่คุณมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน และรวยมหาศาลเช่นกันค่ะ โชคดีมากๆค่ะ ที่เราได้มารู้จักกับแพลตฟอร์ม iTS ของบริษัท Top Up Tourist นะคะ ท่านประธานให้โอกาสเราทุกคนนะคะ ให้ได้มาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกับท่านค่ะ และได้เป็นเจ้าของเครือข่ายอีกด้วยนะคะ ใครเป็นเจ้าของคนนั้นรวยค่ะ หลายๆท่านบอกว่าการเป็นเจ้าของแอปจะต้องใช้ทุนเยอะๆ เนาะ จะต้องใช้ทุนเยอะแน่เลยนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ ต้องลงทุนกันหมื่นล้าน พันล้าน ร้อยล้าน แล้วแต่แอปนั้นๆเลย เห็นไหมคะ อีลอน มัสก์นะคะ เห็นความสำคัญของการเป็นเจ้าของแอป ยอมทุ่มทุนปิด dealer Twitter สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ เท่ากับ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทเลย เขายอมทุ่มทุน เพราะเขารู้ว่าการเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน สามารถรวยมหาศาลได้นะคะ วันนี้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ที่ได้มารู้จักกับแอปพลิเคชัน iTS นะคะ เรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของนะคะ มีสิทธิ์เป็น
เหลือเวลาอีกสามนาทีนะคะ
มีสิทธิ์เป็นหุ้นส่วนค่ะ แล้วก็สามารถสร้างเงินล้านได้โดยไม่ไม่ต้องไปลงทุนเป็นหลักแสนหลักล้านนะคะ เพียงแค่คุณตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์เข้ามานะคะ เป็นเจ้าของโดยที่มีไซส์ลิขสิทธิ์ให้เลือกสี่ไซส์นะคะ S M L X L หนึ่งกระเป๋า สามกระเป๋า เจ็ดกระเป๋า สิบห้ากระเป๋านะคะ แล้วก็แต่การเลือกไซส์นะคะ มีผลต่อการสร้างรายได้นะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ แล้วก็เลือกดีๆนะคะ เพราะหนึ่งบัตรประชาชนมีสิทธิ์เลือกแค่ครั้งเดียวนะคะ ไซส์ S ค่ะ หนึ่งกระเป๋าค่าลิขสิทธิ์ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สามารถสร้างรายได้ต่อวันที่ ห้าพัน เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ไซส์ M ค่ะ สามกระเป๋า ค่าลิขสิทธิ์ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สามารถสร้างรายได้ต่อวันที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ ไซส์ L ค่ะ เจ็ดกระเป๋านะคะ สาม ค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สามารถสร้างรายได้ต่อวันที่ สามหมื่นห้าพัน เดือนละ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเลย ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็นไซส์ที่ดีที่สุด ไซส์ที่คุ้มค่าที่สุด ลงทุนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สามารถสร้างรายได้ต่อวันที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดือนละ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจนะคะ เป็นคนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งนะคะ คุณเลือกไซส์ เอ็กซ์ แอล ไว้ค่ะ เพราะว่าไซส์นี้นะคะ จะทำให้คุณมีรายได้เข้ากระเป๋าหลายกระเป๋าเลย คุณจะมีรายได้แบบงงๆนะคะ เนาะโอเคนะคะ หลังจากที่คุณได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะไปขยายนะคะ ให้กับใครก็ได้ที่คุณรักที่คุณรู้จักนะคะ อยากไปช่วยเหลือใครก็ไปบอกต่อท่านนั้นเลยนะคะ คุณขยายไปคนที่หนึ่งนะคะ คุณจะได้ทันที สามพัน นะคะ คุณขยายไปสองคนนะคะ คุณก็จะได้ แปดพัน นะคะ ถ้าคุณขยายไปสี่คนนะคะ คุณได้ สองหมื่น คุณคืนทุนแล้วนะคะ ลงทุน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ขยายไปสี่คนนะคะ ได้ สองหมื่น นะคะ คืนทุนไม่พอได้กำไรอีกค่ะ สุดยอดไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ กำไรทั้งชีวิตค่ะ คุณขยายไปสิบคนนะคะ สร้างรายได้ ห้าหมื่น บาทนะคะ ได้คลิปท่องเที่ยวฟรีด้วย ได้ตำแหน่งเจ็ดด้วยนะคะ ถ้าคนสิบคนนะคะ ทำเหมือนคุณสามเดือนนะคะ จะมีรายได้ หนึ่งล้านบาทค่ะ ได้ทริปเที่ยวฟรีด้วย แล้วก็ยังได้เป็นเจ้าของแอป ไอ ที เอส เป็นเจ้าของเครือข่ายอีกด้วยนะคะ สุดยอดไหมคะ อ่า แล้วเมื่อคุณได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ คุณไปบอกต่อคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักนะคะ ให้มาเป็นเจ้าของแอปร่วมกับคุณนะคะ จากหนึ่งคนบอกต่อสิบคน จากสิบคนบอกต่อเป็นร้อยนะคะ จากร้อยคนบอกต่อเป็นพันนะคะ แล้วก็เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน ขยายได้ไม่จำกัดทั่วโลกค่ะ เมื่อคุณได้เป็นเจ้าของ Big Data แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะซื้อกินซื้อใช้ใน อ่า ระบบ ผ่านแอป ไอ ที เอส นะคะ เมื่อคุณเป็นเจ้าของเท่ากับว่าเหมือนคุณได้เป็นเจ้าของห้างนะคะ สามารถที่จะซื้อผ่านแอปพลิเคชันแล้วได้เงินคืนด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะ เชื้อเชิญผู้ประกอบการต่างๆนะคะ มาเปิดร้านในแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ได้อีกด้วย สามารถสร้างรายได้หลายๆช่องทางเลยนะคะ จากการเป็นเจ้าของ Big Data นะคะ จะทำให้คุณมีรายได้เดือนละ สิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้านแบบนี้เอาไหมคะ สุดยอดเลยใช่ไหมคะ วันนี้ อ่า เดี๋ยวนะคะ วันนี้คุณเลือกได้นะคะว่าคุณจะเป็นเจ้าของหรือจะเป็นแค่ผู้ใช้นะคะ เป็นลูกข่าย ลูกโซ่ หรือแม่โซ่ดีคะ เลือกได้ไหมคะ จะเป็นเจ้าของหรือผู้ใช้ดีคะ ลงทุนครั้งเดียวกับการเป็นเจ้าของแอป ไอ ที เอส นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะอ่า ทุกคนกดแปดกดเก้าให้กับ Sapphire ครูพี่แนน